สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ในส่วนของหัวข้อการปูกระเบื้องนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ช่างกำลังที่จะใช้ตัวปรับระดับกระเบื้องนะครับ เพื่อที่จะให้ระดับกระเบื้องเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกัน แต่ก่อนหน้าที่จะปูกระเบื้องเราก็ต้องล็อกกระเบื้องออกก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยก็จะ ใช้ปูนกาวนะครับ ในการปูกระเบื้องเราใช้ปูนกาวในการปูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เองช่างกำลังที่จะเอา กระเบื้องนะครับ เข้ามาปูแล้วนะครับ ในใต้กระเบื้องเนี่ยก็จะมีปูนกาวอยู่ ช่างก็จะทำการเคาะเพื่อที่จะให้ระดับเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คระดับอยู่นะครับ เพื่อที่จะเคาะให้ปูนกาวข้างในมันแน่นนะครับ หลังจากนั้นเอง ก็จะใช้ตัวปรับระดับกระเบื้องตัวนี้ ในการที่จะให้กระเบื้องแผ่นล่างกับแผ่นบนเสมอกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาแชร์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไง อี พี หน้าจะมาแชร์เรื่องอะไรโปรดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ